สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจ Taiyo ทุกคนนะครับ ผมสิพาทุกคนขึ้นไปเบิ่งยอด น้ำตกตาดกวางซีนะครับ ที่อยู่หลวงพระบางนะครับทุกคน น้ำใสมากจริงๆ แต่ผมสิพาทุกท่านขึ้นไปนะครับ มาเบิ่งกันว่ามันสิงามสมคำล่ำลือหรือเปล่านะครับ ผมกลับขึ้นมาอีกรอบนึงนะเมื่อกี้นี่ผมขึ้นมาเก็บภาพนิ่งแล้วนะครับ ผมก็สิพาทุกคนมาเบิ่งว่ามันสวยสมคำล่ำลือจริงไหมน้ำใสจริงไหมนะครับ สวยสวยมากใสมากนะครับทุกคนเบิ่งเลยส่ำกับเจ้ามาเที่ยวเอง น้ำข้างล่างใสใสนี่ครับ ถ้าอยากให้งามกว่านี้ต้องมาสัมผัสเอง ต้องมาเล่นเอง ลงไปเล่นได้ครับ อยู่ข้างล่าง น้ำใสอีหลี น้ำตกแบบสูงขนาดป่ะอันนั้นน่าจะสุดแล้วนะครับ คือเขาย่างขึ้นมาประมาณ 200-300 เมตรนะครับหรือโลนึงพอแหละจำบ่ได้แล้ว มันย่างขึ้นมาแบบชมความงามของบรรยากาศขึ้นมามันก็เลยรู้สึกว่ามันบ่ไกลนะครับ เบิ่งโอ้โห เบิ่งเอาเลย คุ้มครับ ยอมรับว่าคุ้มเลย ผมเหมารถ3 ล้อมา ก็ในราคาประมาณ 800 กว่าบาทนะครับก็ถือว่าโคตรคุ้มอ่ะ แล้วเขาก็เสียค่าเข้าเสียค่ารถขึ้นมาอีกอะบ่หลายนะครับ ก็ถือว่ามาฮอดแล้วมันก็คุ้มทุกอย่างเลย ก็อยากให้ทุกคนได้มาลองเบิ่งอยากมาลอง อยากให้ทุกคนได้มาเบิ่งมาเห็นกับตานะครับ มาดื่มด่ำกับธรรมชาติมันสวยมากเลยนะ ลมตีน้ำมันนะเห็นไหมน้ำพัดมา ถ้าถึงหน้าคนนี่ก็คือ อันนั้นแหละ คือเปียกไว้ละชุ่มฉ่ำชุ่มชื่นนะครับเหมือนข้างล่าง วิวสวยมากครับ โอ้โห จริงๆ สุดยอด สุดยอด มาเลยนะครับ มาเลย ถ้ามีโอกาสอยากให้ทุกคนได้มาลองสัมผัสกันจริง ๆ นะครับ ตรงนี้ น้ำตกตาดกวางซีนะครับ มีวิวให้ทุกคนถ่ายรูปได้เยอะมากเยอะจริง ๆ ฟังเสียงเลยครับ ความชุ่มชื้น ชุ่มชื่น ชื่นชื่อ แบบชื่นใจอะมาแล้วฮะ คือผมอยากลงไปเล่นแล้ว แต่ว่าผมไม่ได้เตรียมชุดมาเล่นนะครับ แต่ข้างล่างเนี่ยเขาเล่นแล้ว ตลอดทางเนี่ยเขาจะเล่นตลอดนะครับ แล้วก็จะมีคนแวะถ่ายรูปเป็นพักๆนะครับ ทั้งคนไทยคนลาว คนต่างประเทศ โอ้เยอะมากครับ คือภาพสวยมาก อันนี้คือเก็บภาพมาให้เบิ่งคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวผมจะต้องขอตัวไปก่อนและกลับไปแล้วนะครับ เดี๋ยว รอติดตามกันว่าผมจะพาทุกคนไปไสอีกแน่นะครับ อยู่ลาวเนี่ยมีที่ท่องเที่ยวแบบสวยมาก เยอะมากเลยจริงๆ ทุกคน สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ